มีการคาดการณ์ไปแล้วว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อือฮึ
ก็เร็วที่สุดอาจจะเป็นตุลาคมนี้
ค่ะ
ช้าที่สุดอาจจะเป็นเดือนธันวา
ก็คือภายในปีนี้
ภายในปีนี้แน่นอนเพราะคุณเจเน็ตเยเลนก็มีการส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าว
ค่ะ
แต่ไปไปมาๆพอวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตัวเลข การจ้างงานนอกภาคการเกษตรพอมีการประกาศออกมาคาดการณ์น่าจะอยู่ที่ระดับ
อืม
210,000 ตำแหน่ง
ค่ะ
ไปไปมาๆอยู่แค่ระดับ 140,000 ตำแหน่ง
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วในส่วนของเดือนก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเดือนสิงหาและก็กรกฎามีการปรับตัวลดลงในส่วนของจำนวนผู้จ้างงานประมาณ 59,000 ตำแหน่งด้วยนะครับ
อื ม
การที่ส่งสัญญาณเกี่ยวกับแนวโน้มตลาดแรงงานที่ชะลอตัวลงมันไปสะท้อนในส่วนของทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ
ค่ะ
ว่าอาจจะไม่ได้มีความแข็งแกร่งอย่างที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้นะครับ
อือฮึ
ทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่จะชะลอตัวลงเนี่ย
ค่ะ
อาจจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเปลี่ยนใจ
อืม
ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เริ่มมีกระแสการคาดการณ์กันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในส่วนของการปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนออกไปเป็นไตรมาส 1ของปีหน้าเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือช่วงเดือนมีนาคมในการประชุมของเขานะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขแรงงานที่ออกมาดีขึ้นน้อยกว่าคาด ก็เลยส่งผลให้มีการคาดการณ์ว่าจะเลื่อนการขึ้นดอกเบี้ยออกไป เป็นปัจจัยบวกหรือลบต่อตลาดยังไงบ้างคะ
ครับ ถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อที่ทางราคาทองคำนะครับเพราะว่าหากดูจากระดับอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตร
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตัวเลขจะอยู่เหนือระดับ 200,000 ตำแหน่งนะครับบางเดือนขึ้นไปแตะแถวๆระดับ
อื ม
250,000 ด้วยในบางเดือนนะครับแต่พอ
ค่ะ
มีการประกาศในส่วนของตัวเลขเดือนสิงหาและก็เดือนกันยายนซึ่งล่าสุดเนี่ยพอมีการประกาศออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ก็คือต่ำกว่าระดับ
อือฮึ
200,000 กว่าตำแหน่ง 201,000 ตำแหน่งนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เลยส่งผลให้ตลาด เริ่มมีการเปลี่ยนแนวโน้มหรือเปลี่ยนมุมมองเพราะว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะไม่ได้สดใสอย่างที่คาดการณ์
อืม อืม
แต่พอเรามาดูในส่วนของไส้ในจริงๆนะครับ
ค่ะ
จะเห็นค่อนข้างชัดเลยว่าในส่วนของกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆที่มีการจ้างงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่ม Healthcare Food Service
อืม
หรือว่า
ค้าปลีก
Retail ค้าปลีก Information หรือว่าในส่วนของธุรกิจภาคบริการนะครับล้วนแต่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในส่วนของตลาดแรงงานใช่ครับ
ค่ะ ของการจ้างงาน ยกเว้น
ในส่วนของกลุ่มเหมืองเท่านั้นก็แสดงให้เห็นว่าในส่วนของภาคปิโตรเคมีหรือว่าภาคอุตสาหกรรมที่ต้องใช้สินแร่ต่างๆเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ภาคการผลิตที่มีทิศทางที่หดตัวลงหรือชะลอตัวลงเนี่ยมันกระทบต่อในส่วนของการจ้างงานของสหรัฐ
อืม
น่าจะเป็นปัญหาแล้วก็ในส่วนของตัวเลขที่ปรับตัวลดลงเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉลี่ยแล้วตั้งแต่ต้นปีเนี่ยในส่วนของกลุ่มเหมืองแร่เนี่ยปรับลงประมาณ 102,000 ตำแหน่งนะครับ
อืม
ก็ถือว่ามีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ก็เลยแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงเนี่ยโดยเฉพาะในฝั่งจีนเนี่ย
อ่าฮะ
เริ่มส่งผลกระทบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ
อืม
ปัจจัยดังกล่าวก็อาจจะทำให้เฟดไม่สามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ตามเป้าหมายที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการตั้งเป้าเอาไว้ครับ
ค่ะ เพราะจีนถือว่าเป็นประเทศบริโภคสินค้าโภคภัณฑ์อันดับหนึ่งของโลกเลยด้วยนะคะงั้นเรามาดูสไลด์ต่อไปนะคะซึ่งก็จะสะท้อนถึงอีกหนึ่งทิศทางที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในยะนี้ที่เราเห็นผลตอบแทนนะคะปรับตัวลดลงกว่า 2% gap ก็จะน้อยลงด้วย สื่อนัยยะอะไรบ้างคะ
ครับ ในส่วนของตัวเส้นสีแดงเนี่ยคือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือว่า bond yield นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เส้นสีเหลืองก็คือในส่วนของทิศทางราคาทองคำ
อืม
จากอดีตที่ผ่านมาจะเห็นค่อนข้างชัดว่า correlation หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันสวนทางกันค่อนข้างชัดเจนพอผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลงทองคำก็จะเริ่มมีการปรับตัวขึ้นในส่วนของวันศุกร์ที่ผ่านมาจะเห็นค่อนข้างชัดเหมือนกันนะครับว่าในส่วนของ
ค่ะ นี่ตรงนี้เลย ค่ะ
bond yield อายุ10ปีหรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ10ปีเนี่ยมีการดิ่งลง
2%
2% กว่าทีเดียวครับก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นค่อนข้างชัดเจนประมาณ
ขึ้นมา ค่ะ
2.5% แล้วก็ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,141.50 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นแรงที่สุดในรอบ
อืม
9 เดือนนะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีความไม่ได้แข็งแกร่งเนี่ยทำให้ในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลดลง
ค่ะ อืม
แล้วก็แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยซึ่งสะท้อนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเริ่มมีการดิ่งลงด้วยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นแล้วเนี่ยพอตลาดเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยมันควรจะอยู่ในระดับต่ำ
ค่ะ
เฟดก็ไม่น่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในระยะเวลาอันสั้นดังนั้นเราจึงใช้ในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือว่าตัว bond yield เนี่ย
เป็นตัว
เป็น ชี้วัด
อ้างอิงอืม
หรือว่านำเสนอเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดมีการคาดการณ์เอาไว้ครับ
ค่ะ ซึ่งเห็นได้ชัดทีเดียวที่ทำให้ราคาทองคำ rebound ขึ้นมาได้นะคะไปดูปัจจัยอื่นบ้างดีกว่านะคะกับสไลด์ต่อไปที่จะส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำนะคะนั่นก็คือข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญหลายตัวทีเดียวเลยค่ะเชิญค่ะคุณวรุษ
ครับ เนื่องจากในส่วนของการเคลื่อนไหวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและก็สกุลเงินดอลลาร์นะครับเป็นที่จับตาดังนั้นตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเหมือนกันในสัปดาห์นี้วันอังคารจะเป็นการเปิดเผยดุลการค้านะครับก็อาจจะต้องไปจับตาดูว่าดอลลาร์ที่มันมีการแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันส่งผลต่อดุลการค้ามากน้อยเพียงใดเพราะว่าหลายคนก็กังวลว่าดอลลาร์ที่แข็งค่าเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้ดีขึ้นดุลการค้าอาจจะขาดดุลมากขึ้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
ในส่วนของวันพุธจะเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ของประธาน ECB นะครับซึ่ง ECB หรือธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็มีการออกมาบอกว่าอัตราเงินเฟ้อไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีอาจจะต้องทำ QE เพิ่ม
อ่าฮะ
หากยุโรปทำ QE เพิ่ม อเมริกาก็อาจจะต้องชะลอในส่วนของการยกเลิก
การขึ้นดอกเบี้ยออกไป
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปใช่ครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของวันพฤหัสจะเป็นในส่วนของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานก็เป็นตัวเลขตลาดแรงงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ และสุดท้าย
สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของรายงานการประชุมของคณะกรรมการของเฟดในสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ่าฮะ
ก็อาจจะต้องไปจับตาดูว่าประธานเฟดแต่ละสาขามีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับการปรับขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ สั้นๆตรงนี้กรอบการลงทุนทองคำในระยะนี้ทางด้านของ YLG Bullion and Futures ประเมินไว้ยังไงคะ
ครับในระยะสั้นเรายังประเมินนะครับว่าการอ่อนตัวลงหรือการทิ้งตัวลงของราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้มากนัก
ค่ะอือฮึ
เราให้โซนแนวรับย่อยบริเวณ
อือฮึ
1,127 ถึง 1,120 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออน
ค่ะ
หากไม่หลุดระดับดังกล่าวราคาอาจจะมีการขยับหรือดีดตัวขึ้น
อ่าฮะ
หากพ้นระดับสูงสุดบริเวณ 1,156 ได้จะขึ้นไปบริเวณ
ค่ะ
1,167 แต่หากหลุดระดับ
ค่ะ
1,120 ราคามีโอกาสปรับฐานหรือย่ำฐานบริเวณ 1,100 หากยืนอยู่จริงๆ
ค่ะ
การดีดขึ้นก็ยังมีแต่ว่าถ้ายืนไม่อยู่จริงอาจจะปรับตัวลงถึงระดับ 1,080 เลยครับ
นี่คือมุมมองนะคะแล้วก็กรอบการลงทุนในราคาทองคำที่ทาง YLG Bullion and Futures ประเมินมาฝากกันซึ่งก็ต้องจับตาทิศทางของเศรษฐกิจสหรัฐเป็นสำคัญเพราะว่าส่งผลโดยตรงต่อราคาทองคำโดยเฉพาะค่าเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณวรุษมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ